ดอกไม้สวย ตาสวัสดีค่ะ ตาสวัสดีค่ะ
เอ้ย
เกลือย่อมมา
ฮะ
สเกลือย่อมมา
เท่าไหร่
สเกลือย่อมรอย
ฮะ
สเกลือย่อมรอย
ไอ้นุ่ม
<laughs> ตาแกหูตึงค่ะ
ดาวสิ
คุยกับคุณตาไม่ได้ยินเลยขนาด
ฉลอง
ขนาดก้มใกล้หูแล้วไม่ได้ยิน
ลือลือมันจะบาง
อ๋อ อืม หบายเฮ้ย ตาหูตึงค่ะขนาดคุย ตากินข้าวยัง ตาไม่ได้ยินค่ะตาหูตึงมากๆเลย ลูกหลานเขาไปไหนหมด ลูกหลานไปไหนหมดเนี่ย คุณตาแกยิงแกไม่คุยกับเราหรอก
นะ
อืม กิโตนาอ๋อ
เมียนี่ปีนาก็ตุกเฟียกูมันเนี่ยก็ ตัวรินเนี่ยไปหน่อย
อ๋อ สเกิลย่อมดิจ้ะ
ฮะ
สเกิลย่อมเต้
เต้ มึงแม่เพื่อนแต่ก็
<laughs>
มีจุง ก็ได้
อืม
เด้งแต่มันนึกไปหน่อย
อืมเด้งแต่มันนึก
ใช่เปล่ามันเด้งติดนะ
อ๋อสไตรปรมเด้งติด ตาบอกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้จักตาลืมหมดแล้ว
อืม
คุณตาลืมหมดแล้ว เอหลานมาจากโรงเรียนนะบอ โอ้ยดอกไม้นี่สวยเนาะ ดอกไม้นี่สวย
อืม
นี่ให้น้องให้ดอกไม้ค่ะ ตาหูตึงค่ะตา ตาอายุบลาเฮ้ย
มาด้วยบุญ
โอ้ ร้อยสิบเก้าเลยร้อยเก้า
อืม
โอ้เยี่ยมมากเลยตาร้อยเก้าแล้วอู้ จริงบ่ถึงร้อยเก้าแล้วบ่
อืม
โอ้เก่งเติมมือใส่ชุด
ใช่ไงนะ เนี่ยปั่นเยอะ
อืม
ขึ้นข้างนอก
จ้า ตา
ข้างนอกก็เดินเรื่องนี่อายุปั่นเยอะด้วยอย่างนั้น
เต้เมียนเต้เงบเอาเฮ้ยตายหมดแล้วไม่มีใครอายุเท่าตาหรอก
เออ
มีตาคนเดียวนี่ อายุร้อยเก้าปี
อายุแบบได้ละปีฮะ
อืมจิ้ลเนอเฮ้ยนอตา
เออ
ขี้เกียจอยู่แล้วตาบอกว่าขี้เกียจอยู่แล้ว
อายุ ច្រើន ធ្វើអុយម៉ានទេ
อายุยืน เธอโอ้ยบาน
នេះ សំខាន់មកភ្លេចនេះនេះណា
อืม
មកអាយុច្រើនទៅភ្លេចក៏មិននេះភ្លេចច្រើនញ៉
มันโอ้ยค่ะ
នេះ
เธอยังหน้าติดตา ทำยังไงเนาะอายุมันยืนมากเกินไป อายุยืนก็เป็นทุกข์อีก อายุสั้นเกินไปก็เป็นทุกข์ คนเราเนาะ นี่แวะมาดูตาก็เป็นญาติญาตินี่แหละค่ะ
ยังไงน่ะ
ยมก้นแมนู
ฮะ
ก้นแมนู
คนยังนู่
จ้า
อ๋อ
เมนูตาเด่น
อ๋อ
จ้า แกถามว่าเนียงอยู่ที่ไหน ต้องบอกว่าชื่อลูก พ่อเด่นแม่นูน เป็นญาติญาติกับแกนี่แหละค่ะแต่แต่แกความจำไม่ดีแล้วแกหูตึง แกก็จำเราไม่ได้ชื่อตาเยียนค่ะ ตาเยียนค่ะ ตาเยียนเรืองรอบค่ะ
ยายรีบไป
แกก็นั่งเงาเงาอย่างนี้แหละบางทีแกก็นั่งไม่รู้จะทำอะไรแกก็เมื่อยแกก็ล้า น้องเอา
ยายรีบไป
เอาสตังค์ให้ตาเร็ว เอาสตังค์ให้ตา